สวัสดีพัทยาวันที่สองมีเด็กน้อยคนหนึ่งงองแงนอนกลางวันไปแป๊บเดียวก็ต้องคุยตกลงกันตลอดว่าจะไปไหนทำอะไรเมื่อคืนพ่อเต้นหนักไปหน่อยเช้ามาก็เลยหิวข้าวใครมาพัทยาต้องมากินต้มเลือดหมูร้านนี้เลยน้ำซุปหอมไม่เข้มข้นมากของทุกอย่างทุกชิ้นสดอร่อยหมดก็จะมีอยู่นางหนึ่งบอกไม่กินน่ะเธอต้องใส่พริกไทยสิอร่อยนะต้องซดน้ำก่อนแล้วก็ตามด้วยหมูชิ้นนั้นอ่ะบอกขนาดนี้เอาไปกินเองเลยอ่ะโอ้ยสั่งไม่หยุดปะเดินทางกันต่อครับพาเด็กๆไปกินขนมนั่นไงฝีมือพ่อเองถอยยังไงให้ชนกล้องหลังก็มีปะไม่เป็นไรลูกเมียต้องได้กินของหวานครับร้านสวยน่านั่งมากเลยอะแต่ตรงนี้น่ากินกว่าเรียกได้ว่าใช้ปากใช้ฟันได้คุ้มมากคำนี้เป็นยังไงคะบอกหน่อยสิเขาคงบอกไม่ได้อะก้มหน้าก้มตากินไม่คุยกับพ่อเลยอืมเค้กชาไทยนุ่มนิ่มอร่อยจังขอเค้กช็อกโกแลตอีกสักคำอืมความสุขของฉันอยู่ตรงนี้อ่ะไม่เหลือไม่เหลือให้ใครเลยรีบเข้าที่พักมาเล่นน้ำกัน มาเปลี่ยนชุดพร้อมกระโดดน้ำครับอ้าวชาบูมารอแล้วมามีต้องแข่งใจไว้นะเล่นน้ำกับลูกก่อนมามีจับจับแบบนี้แล้วก็เดินแบบนี้ ไม่มีอะไรสนุกเท่ากับเล่นน้ำแล้วครับผมเฮียฉลามชอบน้ำมากกระโดดเล่นไม่หยุดสนุกแบบไม่ยอมขึ้นเลยอะน้องปากม่วงแล้วนะครับน้องต้องขึ้นแล้วพอกันเหนื่อยไม่ไหวอายุเป็นเพียงตัวเลขได้เวลากินชาบูแล้วสั่งที่ที่พักได้เลยวิลล่าดีมอลเล่เลือกซุปได้ด้วยนะมีหม่าล่าน้ำดำน้ำใสเนื้อหมูเนื้อวัวคือดีเห็นทุกคนมีความสุขแบบนี้พ่อแม็กก็ดีใจอยู่กับมีบิวิแหลกไม่ได้หยุดกินเลยแต่เดี๋ยวนะพ่อมีนัดกับคนนี้คุณเต้ยเบาได้เบานะครับผมไม่ไหวแล้ว